พามาชมสภาพสวนทุเรียนครับ ก็มีทั้งแบบ กิ่งยอดตายมั่ง แต่ส่วนมาก ออกทำนาง ไม่มีเหี่ยวยอดใหม่ก็แตก ยอดอ่อนกำลังมาเต็มเลยครับ ดูสภาพทุเรียนก็ ที่ปลูกดูแลรักษานะครับ อันนี้คือตั้งแต่ เดือน ตั้งแต่หน้าฝนว่างั้นเถอะ ฝนตกรอบล่าสุดเนี่ย จนกระทั่ง นี่เดือน ธันวา วันที่6ที่7กันแล้วนี่ ปัจจุบันนี้ยังไม่เคยได้รดน้ำสักทีเลยนะครับเนี่ยสภาพสวนเขา โครงสร้างทั่วไปก็มีก๊อกน้ำ มีท่อเมนน้ำนิ้วครึ่ง บวกกับสปริงเกอร์1หัว ดูสภาพนะครับ ลักษณะสปริงเกอร์เนี่ย หญ้าเนี่ยพัน ไอ้เครือเถาวัลย์พันสปริงเกอร์ไว้ แน่น คือลักษณะไม่ได้รดน้ำสักทีเลยครับพูดง่ายๆ เขาก็ปล่อยอย่างเงี้ยตั้งแต่หน้า ฝนจนปัจจุบันเนี่ย ยังไม่เคยได้รดน้ำสักทีเลย เขาดูแลยังไงถึง ทุเรียนอะไรถึงไม่ต้องรดน้ำปล่อยสภาพแบบ เหมือนกับ ต้นมะม่วงต้นมะขามทั่วไป แต่ ดูสภาพโดยรวมนะครับนอกนั้นจะเป็นแต่หญ้ารกรุงรัง ไอ้ลิบ มะขามพันฝักใหญ่ ก็มีสภาพแบบ กำลังฟื้น เรียกว่าหายจากโทรมปีที่แล้ว พวกนี้เริ่มแตกใหม่ขึ้นมา สาเหตุหลักๆที่พามาดูนะครับก็คือหนึ่ง เขาดูแลยังไงว่า <coughs> ตั้งแต่พฤศจิกาตั้งแต่หน้าฝนที่หลุดออกไปเนี่ย จนกระทั่งปัจจุบันนี้น้ำเขายังไม่ได้ลดสักครั้งเลย ก็คือ ปล่อยให้หญ้ารก ดูสภาพนะครับหญ้ารก เรียกว่าดินข้างล่างเริ่มมีการแยกแตกระแหง แต่ว่าทุเรียนเขาทำไมมันถึงงามได้ แบบนี้นะครับนี่ลักษณะ คือบ่ายมาก็ยังปกติ ทั้งที่มัน ไม่ได้รดน้ำสักที พอหลุดหน้าฝนเขา ไม่เคยรดน้ำแล้วก็ปล่อยให้มันไหล ยาวๆมาเรื่อยๆ บวกกับหญ้าเนี่ย ปล่อยทิ้งอย่างเงี้ยครับ จนกระทั่ง นู่นแหละ เฉียดทุเรียนเกือบออกดอกอะเดือนหน้าก็คงน่าจะติดมาแล้วแหละ เหมือนกับเราปล่อยให้ทุเรียนเนี่ยมันผ่านหน้าฝน พอผ่านฝนปุ๊บผิวหน้าดินไม่มีน้ำลด พอมันไม่มีน้ำลดรากมันจะลงคล้ายๆกับมันลงลึกอะเหมือนกับ ต้นไม้อย่างอื่นพวกมะม่วงมะขามพวกเนี้ยมันจะหากินน้ำข้างล่างเอง ก็อยู่สภาพอย่างเงี้ย เช้ายันเย็น ไปดูอีกต้นหนึ่งที่เขา ปล่อยไว้ข้างทางนะครับ ค่อนข้างแน่นครับแน่นไปด้วยหญ้า แต่ก็ไม่ถือว่าสูงมากครับ ดูภาพโดยรวมนะครับนี่ รกเข้าคันเลยแหละครับ ก๊อกน้ำอยากใหญ่ขึ้น คือดูสภาพทั่วไปนะครับทุเรียนพวกนี้คือ พอหลุดหน้าฝนเขาเลิกรดน้ำเลย ก็ปล่อยให้หากินเองตามธรรมชาติลงลึกว่างั้นเถอะน้ำไม่ต้องรด ทุเรียนก็อยู่ได้สภาพแบบเนี้ย ในกรณีที่ทุเรียนต้นใหญ่นะครับถ้าเป็น ทุเรียนเล็กอย่าทำเพราะว่าทุเรียนเล็กเนี่ยตายง่าย อันนี้ทุเรียนใหญ่มันอยู่ได้ รกได้ใจเลยครับ แต่บอกยอมรับตรงๆว่าช่วงบ่ายแดดร้อนๆจัดๆหรือว่าช่วงแล้งเนี่ย พวกนี้ไม่มีเหี่ยวเลยนะครับเนี่ย ใบไม่มีเหี่ยวไม่มีสลดเลย ค่อนข้างอึด ถือว่าใช้ได้เลยแหละครับเนี่ย สภาพต้นนี้ ปีที่แล้วผมว่านึกว่ามันจะตายแล้วครับ มันยังรอดมาได้อยู่ จน กะทิ้งแล้วนะครับต้นเนี้ย มันยังแตกขึ้นมาใหม่ได้เฉยเลย คิดว่าไม่น่ารอดแต่ก็รอดมาได้ อันนี้คือต้นที่มัน ด้วงเจาะเยอะนะครับ ไอ้พวกด้วงที่เจาะด้านข้างเยอะ ยังมีหลงเหลือ จากสภาพไม่รู้จะรอดไหมปีนี้ โอ้ รกได้ใจ แต่ว่างามนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม